สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ระหว่างนั่งรถกลับจากเพชรบุรีนะครับ ก็ เพิ่มเติมนิดนึง นะครับ สำหรับ หวยที่จะออก เทวดากับนางฟ้านะครับ พอดีเมื่อคืนเนี่ย ลืม นะ ก็อยากจะพูดถึง ประวัติของเทวดาก่อน นะครับ เทวดาเนี่ยนะครับ เป็นคน ที่ ในกลุ่มนักสืบเนี่ย นะครับ เขาเรียกว่า เป็นคนสองซิม นะ นะครับเป็นคนสองซิม เทวดาเขาเรียกสองซิมนะครับ ซิมหนึ่งก็คือ สามารถทำได้ทุกอย่าง นะครับที่ ทำอะไรก็ได้ที่ตัวเอง ต้องการไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้ นะครับหรือ การพูดการจา ที่ดูแล้วสุภาพอ่อนโยน ทำให้คนสงสาร นะครับ แล้วก็ ทำให้ ดูแล้วน่าเชื่อถือ อันนี้ซิมแรกนะครับ แต่ซิมหลังเนี่ยน่ากลัวกว่า ซิมหลังเนี่ย จะเป็นคนที่ซาดิส เป็นคนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ เป็นคนที่ ภาษา บ้านๆก็คือเป็นคนที่อารมณ์ร้าย นะครับ โกรธง่าย แล้วก็ จะใช้ ตบเตะ กระทืบ นะครับ ก็เรียกว่าเป็นคนซาดิส หรือ นะครับเป็นคนสองซิม นะ ซิมแรกก็คือร้องไห้ได้ พูดจาน่าเชื่อถือน่าสงสาร นะครับ แล้วก็ มีวาทศิลป์ ในการพูดเป็นคนเฉลียวฉลาด ตามประวัติเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ทรงอิทธิพล นะ ในหมู่บ้านกกอก ชาวบ้านมักไม่ค่อยอยาก กล้าต่อแยด้วยเพราะถือว่าเป็นผู้ ทรงอิทธิพล นะครับ ดังนั้น เขาเรียกว่า ในวงการนักสืบ เขาเรียกว่าคนสองซิม นะ คนสองซิม ถ้าใครได้ ติดตามตั้งแต่ต้น จนจบเนี่ยมาถึง ใกล้เวลาที่ นะครับ เจ้าหน้าที่ จะขออนุมัติศาลออกหมายจับเร็วๆนี้เนี่ย นะครับ จากการที่คนของเราลงพื้นที่ไปฝังตัวอยู่ประมาณเจ็ดเดือนเนี่ย นะ จะรู้เลยว่า เป็นคนสองซิม คดีนี้เนี่ยมีคนถามเรามากมาย ว่าเหตุใดแม่ของน้องชมพู่เนี่ย ถึงรีบเผา เมื่อ น้องชมพู่เนี่ย ได้รับการ ชันสูตรพลิกศพ นะครับ ทั้งของนิติเวช โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ทั้งของโรงพยาบาลตำรวจ นะครับ ในประเพณีของคนอีสานเนี่ยถ้าเป็นคน ที่ไม่ใช่เศรษฐีเนี่ย ก็จะเก็บศพไว้ทำไม เขาก็ต้อง ดำเนินการเผา นะครับโดยเร็วที่สุด เพราะว่าการเก็บศพไว้นานๆเนี่ย ในภาคอีสานเนี่ย นะครับสำหรับคนจนเนี่ย หรือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ย นะ ไม่มีใครเก็บศพไว้นานหรอกครับ อันนั้นตรงประเด็นนี้ ตัดทิ้งไม่ได้เลยเรื่องของ ทำไมถึงเผาศพเร็วอะไรอย่างนี้นะครับ เลิกคิดได้แล้ว นะ เพราะปริศนามันอยู่แค่สองคนเองก็คือเทวดากับนางฟ้า นะ วันนี้ สิ่งที่อยากจะพูด ก็คือให้ดู ประวัติของเทวดา ว่าเป็นคนสองซิม นะ แล้วก็เป็นคนที่ มีวาทศิลป์ในการพูดเล่ห์เหลี่ยมเชิงแพรวๆนะครับ จริงๆ ที่เรามองตั้งแต่แรกคือ เป็นนักปราชญ์ แห่งบ้านกกอก นะ เป็นคนที่ มีสมอง เฉียบแหลม วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน นะครับ ส่วนที่ผมบอกว่าทำไมต้องรอ ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ เพราะขณะนี้เนี่ย เจ้าที่กำลัง นำพยานสำคัญหกปาก มาเข้าเครื่องจับเท็จ จึงต้องรอผล ทางด้านเครื่องจับเท็จ นะครับ หลังจากที่ เลิกพูดได้แล้วคำว่าเพชรคำว่าแพะ แพะมันไม่มีแล้วครับนะ คดีนี้เจ้าที่ตำรวจ จะตอบสังคมได้ โดยที่ สิ้นข้อครหาทุกประเด็น ถ้าผมพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเอาความลับในสำนวนของตำรวจมาพูด ซึ่ง พวกทนายสายโจรก็จ้องอยู่แล้ว พวกทนายสายยาก็จ้องอยู่แล้ว กลุ่ม เอฟ ซี ทนายสายโจรทนายสายยาก็จ้องอยู่แล้ว เดี๋ยวจะหาว่าไปรู้ข้อมูลความลับตำรวจมาบอก สื่อ เพื่อนๆแฟนเพจอีก นะครับ แพะมันไม่มีหรอกนะ ระดับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ย ระดมสรรพกำลัง นะสุดยอดฝีมือของประเทศไทย เราไปทำพื้นที่เนี่ยนะตรวจสอบต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นแพะเนี่ย จะมองหน้าประชาชนได้ยังไง นะครับ คำว่าแพะนี่เลิกไปได้เลย นะไม่มีคำว่าแพะ นะ การออกหมายจับเนี่ย นะ มันต้องมีเหตุและผล ในการเขาออกหมายจับ ยิ่งเป็นคนดังคดีดัง คดีที่ประชาชนให้ความสนใจ ตำรวจต้องตอบสังคมให้ได้เหมือนคดีครูจอมทรัพย์ นะ คุณคิดดูสิว่า คนคนหนึ่งเนี่ย นะ สามารถทำได้ทุก อริยบท ร้องไห้ก็ได้ นะพูดเท็จก็ได้ โกหกได้ทุกวัน นะ แต่เบื้องหลังเนี่ยอีกซิมหนึ่งก็คือ กระทืบ เป็นคนอารมณ์รุนแรง เป็นคนซาดิส นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะรู้เอง เมื่อถึงวันที่ นะครับถูกออกหมายจับ อะไรต่างๆที่มีการปกปิดซ่อนเร้นอำพราง นะครับ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะเห็นตอนที่ ความจริง ก็คือความจริง ถูกเปิดเผย เหมือนที่ผมบอกครับว่า ยูทูบเบอร์เนี่ย ถ้าไม่ทำตามที่ต้องการเนี่ยนะ ก็ไม่สามารถอยู่ได้ เราจึงเอายูทูบเบอร์ของเราเนี่ย ทำตามต้องการของเขาทุกอย่าง เพื่อต้องการ เข้าถึงให้ได้การเป็นสายลับไม่ใช่ง่ายนะครับ ที่จะเข้าถึงตัวผู้ต้องสงสัย ที่จะเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหว ต่างๆดังนั้น นะ แพะเนี่ย <laughs> เลิกคุยไปได้เลยนะ ที่เขาต้องรอเนี่ย เขาต้องเอาจนกระทั่งแน่ใจ เพื่อไม่ให้ศาลเนี่ยยกฟ้อง ถ้ายกฟ้องทุกคนก็ต้องบอกว่าเนี่ยจับแพะแม่ศาลถึงยกฟ้อง ดังนั้นคดีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่า ถ้าไม่มีสื่อเนี่ย ช่องหนึ่งไป ทำลาย น้ำหนักพยานเนี่ย ป่านนี้เขาจับไปนานแล้ว นะ ผมเรียนนะครับว่า บุคคลสองซิมเนี่ย นะ ไม่รอดแน่นอน ส่วนนางฟ้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ถึงเวลาต้องตอบสังคมได้นะ นะครับ ว่าไปอยู่ในที่เกิดเหตุได้อย่างไร ก็ ในเรื่องของ คดีน้องชมพู่เนี่ยเป็นคดีที่น่าสนใจ เป็นคดีที่ คนที่ชอบการสืบสวนสอบสวนเนี่ย ควรศึกษาไว้ เพราะสมัยนี้เนี่ย คนร้ายเนี่ย มักจะเก่งกว่าตำรวจ หรือก้าวหน้าไปกับตำรวจ หลายๆอย่างเพราะว่า เรียนรู้จาก เทคโนโลยีที่มีการออกทางสื่อออนไลน์ เรียนรู้จาก ยุทธวิธีในการทำงาน ในการแถลงข่าวของตำรวจแล้วก็จดจำ นำมาใช้ นำตัวอย่างของสื่อมวลชน นะครับ ที่ทำเป็นบทละคร นำมาใช้ แล้วก็พลิกแพลงใช้ความเป็นคนที่เฉลียวฉลาด เจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับ ในการเอามาดัดแปลง เอามาใช้ แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ผู้ต้องหาหรือคนร้ายเนี่ย มักจะทิ้งร่องรอยไว้ ไม่มากก็น้อย นะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้นอนไม่หลับหรอก ไอ้ที่ออกมาพูดอะไรต่างๆตอนนี้ รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไร นะ รอยยิ้ม แทบจะไม่เหลือแล้ว นะครับ เหลือแต่แค่ หาเพื่อนคู่ใจว่า จะมีคนมาอวยอีกเท่าไหร่ นะครับ พวกผมเนี่ยทำงานกันเนี่ย นี่ก็เดินทางกลับจากเพชรบุรีมา ที่ศูนย์ราชการอาคารบีแจ้งวัฒนะ มาที่ปปป เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าหน้าที่รัฐอีกสองคน ที่ ทุจริต นะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรี ในการเรียกรับสินบน กระบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว นะครับซึ่ง นัดหมายกับพนักงานสอบสวนไว้ บ่ายโมงครึ่ง และที่สำคัญคือ ไม่มีอาชญากรคนไหน จะไม่ทิ้งร่องรอยให้เราสืบสวนสอบสวน หรือตามจับได้ นะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เดี๋ยวเราจะเห็นการหลอกลวง การฉ้อโกง นะครับเพราะว่าบุคคลพวกนี้ เป็นคนที่ไม่เคยมีเงินมาก่อน นะ มันจะเห็นวิธีการ ซุกซ่อน ผ่องถ่ายเงิน ฉ้อโกงคน หลอกลวงคน โกหกคน เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็จะเห็น ปฏิบัติการเชิงรุก มากขึ้น ในเรื่องของการตรวจสอบ ว่าสิ่งที่พูด เป็นเรื่องจริงหรือไม่ นะครับว่า ยกตัวอย่างเช่น เคยบอกว่า นะครับ เรื่องนี้เป็นแบบนี้ แต่พอ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ปรากฏว่า ไม่ใช่ เป็นเรื่องเท็จ นะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็คอยดูว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเนี่ย ภายในสัปดาห์นี้เนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมได้ทำหนังสือ ถึงหน่วยงานของรัฐ ให้ดำเนินการตรวจสอบทุกมิติ นะครับ เพื่อนำหลักฐานต่างๆมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็น เป็นการปฏิบัติการเชิงรุกของเรา เราอยากให้มีการพิสูจน์ว่า สิ่งที่เทวดาและนางฟ้าเนี่ย พูดต่อหน้าสื่อสังคมออนไลน์ สื่อต่อหน้าสื่อมวลชน พูดต่อหน้ายูทูบเบอร์ นะครับ ว่า สิ่งของเนี่ย นะ แท้จริงแล้ว มันใช่หรือไม่ นะครับ ก็ลองดูว่า คนอื่นเขาไม่รู้ แต่เราจะทำให้รู้เลยว่า จอมทรัพย์สองคืออะไร นะครับจอมทรัพย์สองคืออะไร ความจริงก็คือต้องปรากฏ ความจริงก็ต้องเป็นความจริงวันยังค่ำ ถ้าใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะครับ เราอยากให้สังคมไทย พึงระวัง อย่าโอนไว นะ โอนไวเนี่ย สุดท้ายต้องมานั่งผิดหวัง ว่าเราเป็นคนโง่ ถูกดูถูกว่าเป็นคนโง่ซ้ำซาก สิ่งต่างๆเหล่านี้ ต้องคิดให้ดีอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมไปเพชรบุรีเนี่ย ช่วยชาวบ้านที่ถูกดาบตำรวจแดงเนี่ยตำรวจตชดเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ฉ้อโกงค่างัวไปสิบล้านเนี่ย นะ วันนี้เราก็ ออกหมายจับนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็คงเข้าไปจับละ ดูสิว่า ผู้ต้องหาเนี่ยในการรังแกประชาชน ต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นตำรวจ ก็ต้องถูกจับเหมือนประชาชนทั่วไป นะครับไม่มีการให้มอบตัว นะถ้าต่อสู้ ก็เจ้าหน้าที่ก็มีปฏิบัติการในการ นะครับวิสามัญทันที นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ประชาชนต้องได้รับความเป็นธรรม คดีชมพู่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ตายไปแล้ว เอ้ยจบไปไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ ทุกอย่าง ถ้าใครได้มาศึกษาเรื่องการสืบสวนสอบสวน ที่เราทำกันมาแปดปี หลายๆคดีที่เราคลี่คลายกันมานะครับ ทุกๆคดีเนี่ย มันต้องมีเหตุและผล การเข้าถึงตัวคนร้าย การเข้าถึงพื้นที่ ที่ไม่สามารถใช้เทคโนโลยีได้ ก็ต้องใช้วิธีเผชิญสืบ ลงพื้นที่ฝังตัว ปลอมเป็นคนกวาดขยะบ้างปลอมเป็นคนขายถั่วบ้าง ปลอมเป็นคนขายไอติมบ้าง นะครับ ปลอมเป็นคนถีบสามล้ออย่างเงี้ย ยุทธวิธีแบบนี้มันคือเขาเรียกว่ายุทธวิธีของนักสืบในการเผชิญสืบ นะครับ การทำงานในระบบการสืบสวนสอบสวนของ ยุคโบราณเขาเรียก ยุคปัจจุบันนักสืบรุ่นใหม่เนี่ย จะใช้เทคโนโลยีในการ ตรวจสอบข้อมูล การใช้ นะครับ เทคโนโลยี ตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ย บางทีมันใช้ไม่ได้กับ สถานที่ที่อยู่ในป่าในเขา นะครับมันต้องใช้วิธีคือเผชิญสืบ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ครบถ้วน นะครับ รวมทั้งพยาน สิ่งแวดล้อมพยานบุคคล นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ คนพวกนี้บางทีมันมันไม่ดื่มเหล้า ถ้าคนดื่มเหล้านี่หมูเลย นะ อย่างสับวาปีเนี่ย ดื่มเหล้าเนี่ย พอเวลาเมาแล้วพูดหมด ไอ้แบบนี้หมู นะ กินเหล้าแล้วเหล้าไปด้วย เหล้าหมด นะ ไม่ใช่ว่าพอเหล้าหมดแล้วต้องไปซื้อเหล้าไม่ใช่ กินเหล้าเนี่ยพอคนที่กินเหล้าไปเนี่ยมักจะเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัย แล้วก็จะเล่า เล่าให้เพื่อนฟัง เล่าอย่างนู้นเคยไปทำแบบนี้เคยขับรถชนคนตายแบบนี้เคยนู่นนี่นั่น ไอ้อย่างเนี้ยนะครับ มันง่าย นะ ถามว่าจับเมื่อไหร่ ก็อย่างที่บอกครับไม่เกินสิบห้ากุมภา นะเจ้าที่เขากำลังทำงานอยู่ นะวันนี้ก็เอาพยานหกปาก เข้าเครื่องจับเท็จอยู่ นะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่า เจ้าที่ก็ต้องละเอียด นะ ทำแล้วทั้งทีเนี่ย จับแล้วต้องตอบสังคมได้ ทำให้ศาลลงโทษได้ นะครับ ไม่ใช่รีบๆลวกๆ เพราะมันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ที่เอาไปลวกๆแล้วก็ใส่ชามแล้วกินแล้วจบไม่ใช่แบบนั้น อันนี้คือการตัดสิน นะครับชะตาชีวิตของคน ที่เกี่ยวพันกับ คดีฆาตกรรมเด็ก นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมมาไลฟ์สดนะอีกครั้งหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เดินทางกลับกรุงเทพเนี่ย ก็อยากจะเล่าถึงบรรยากาศให้ฟังว่า คนสองซิมเนี่ย นะ ประเทศไทยเนี่ย นับวันนับวันเนี่ย นะพี่น้องประชาชนต้องคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะแล้วก็ใช้เหตุและผล นะครับอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะ คนที่ไลฟ์สดลง YouTube เนี่ย นะเขาก็มีรายได้จากการที่เขาได้กดยอดไลค์ยอดแชร์ ของเราเนี่ยไม่มี นะครับไม่มี YouTube ไม่เคยแสวงหาผลประโยชน์ด้วยการไปลง YouTube หรือมีรายได้จาก YouTube แต่เราเปิดให้ประชาชนเนี่ยเอาสิ่งที่เราไลฟ์สดเนี่ย ไปลง YouTube แล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้เราอนุญาตนะครับ ดังนั้นเนี่ย กฎแห่งกรรม มีจริงนะ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่า ความดีจะไม่ชนะความชั่ว แล้วก็ คนชั่วเนี่ย นะ จะรอดพ้นกฎหมายได้ทุกคน เพียงแต่ว่า จะช้าหรือเร็วเท่านั้นนะครับ นะ วันนี้เนี่ย คนที่ถูกจับเท็จหกคนเนี่ยก็เป็นบุคคลสำคัญ ที่ยืนยัน สถานที่อยู่ ยืนยัน นะครับ การสื่อสาร ในช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป เป็นสิ่งสำคัญทั้งสิ้น ทั้งหกปากนะครับ มูลเหตุจูงใจเดี๋ยวเวลาที่เขาจับ เขาจะชี้แจงเองนะ ว่ามูลเหตุจูงใจมาจากอะไร เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะเข้าใจเอง พูดมากไป ก็หาว่าไม่รู้สำนวนของตำรวจ นะ เรามีหน้าที่ นำความจริงมาเปิดเผย เท่าที่เราเปิดเผยได้นะครับ ส่วนคนที่ นะด่าเราอย่างที่บอก เราไม่มายหรอกนะ ถึงเวลาเราก็ยืนยันว่าหวยออก เทวดากับนางฟ้าแน่นอน วันนี้พูดได้พูดไป คนด่าผมด่าไป แต่ถึงเวลาที่ นะครับ ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับ นะผมยืนยันเหมือนเดิมว่า ไม่มีผิดจากสองคนนี้แน่นอน นะ นะครับรอนิดนึง เจ้าที่ทำงานอยู่ คดี ทุกคดีสำคัญเนี่ย ถ้าผมไม่มั่นใจผมไม่ลงพื้นที่ นะครับผมไม่ลงพื้นที่เด็ดขาด เพราะว่าถ้าเราได้เห็นกับตา เราได้สัมผัสด้วยตัวเอง เราได้ไปเห็นของจริง นะครับ เราไม่ ไม่กล้าออกมาพูดหรอกครับ เพราะว่าคนที่จ้องเล่นงานเราก็มี และเขาสามารถฟ้องร้องเราได้ นะ ดังนั้นเนี่ย ขอให้รอ ไม่นานแล้วครับผมเชื่อว่าไม่นาน เพราะเขาคงไม่ปล่อยคดีนี้ยืดเยื้อนาน นะครับ เพราะนั้นทุกคนก็จะไม่เห็นการเข้าเครื่องจับเท็จ บางคนบอกทำไมเพราะเข้าเครื่องจับเท็จ ก็เพราะสื่อมวลชนนะ สื่อมวลชนช่องหลักอ่ะช่องหนึ่งอ่ะ ที่ทำให้คดีมันเกิดความเสียหาย ทำให้ตำรวจ ต้องมานั่งแก้ปัญหาปวดหัว จนกระทั่งได้หลักฐานสำคัญมานะ และเดี๋ยวพี่น้องประชาชน จะร้องอ๋อเองนะครับวันที่มีการจับ นะคนสองซิม นะกับ นางฟ้า นะครับ ซึ่ง ก็ดูว่าเดี๋ยว จะมีอะไรเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ นะครับ เราบางสิ่งบางอย่างเราก็อยู่ในขอบเขตที่เราพูดได้บางอย่างก็ พูดไม่ได้นะเพราะว่า บางเรื่อง ถ้ามา ทำงานกับเรา จะเข้าใจวิธีการทำงานของพวกเรา จะเข้าใจนะครับ ว่า ทำไมเราถึงกล้าการันตีทำไมเราถึงกล้าพูดยืนยัน นะครับ แล้วผมไม่จำเป็นที่จะต้องการยอดไลค์ยอดแชร์เพราะมันไม่มีประโยชน์ต่อผมเพราะผมไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์จากการยอดไลค์ยอดแชร์ และไม่ใช่ต้องการเรตติ้ง เพราะเราก็ ทำมาตลอด แปดปีปีนี้ปีที่เก้าก็ไม่ได้สนใจเรื่อง เรตติ้งไม่ได้ว่าพูดแล้วไลฟ์สดจะมีคนเอาเงินมาให้ผมหรือผมได้ค่า YouTube หรือค่าอะไรทั้งสิ้นหรือได้ค่าโฆษณา แปดปีผมไม่มีโฆษณา นะครับ ไม่เคยมีรายได้จากการ YouTube ผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ Subscribe อะไรเนี่ย นะที่เขาเรียกเนี่ย มันคืออะไร ผมรู้แต่ต้นตะไคร้อย่างที่ผมเรียนนะครับ นะครับนะ ดังนั้นเนี่ย ก็ฝากไว้ถึงพี่น้องประชาชนอย่าโอนไว คิด รอบคอบ วิเคราะห์แยกแยะนะครับ แล้วก็ ดูได้เห็นและผล นะ แล้วถึงเวลาก็จะรู้เองเร็วๆนี้ เดี๋ยว ถ้าใกล้ เมื่อไหร่ เราจะมาแจ้ง ให้ทราบนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนเพจทุกคน นะครับสวัสดีนะครับ